มีความคิดว่ามันไม่ใช่เมืองผ่านนะมันเป็นเมืองที่น่าจะมาแวะอ่ะ
น้ำมะพร้าวเผาอ่ะ
แล้วมันจะเป็นยังไง
ก็เป็นมะพร้าวเผาอ่ะ ตอนแรกเราสองคนคิดว่ากำแพงเพชรมันเป็นเมืองผ่าน
ที่ไหนได้วันนี้เราจะมาแนะนำ Lakana Boutique Villa เป็นรีสอร์ทขนาดเล็กนะคะ มีแค่ 5 หลังเอง
ตอนกลางคืนเขาก็สวยนะ สระน้ำที่ไว้แช่ไม่ใช่ว่าย
วันนี้กว่าเราจะเข้าพักก็ค่ำแล้ว แต่พอเปิดเข้ามานะสัมผัสแรกรู้สึกถึงหอมและสะอาด
และห้องเนี่ยก็มันดูมินิมอลดูทันสมัยการจัดแต่ง interior ข้างในเนี่ยมันดูลงตัวมากเลย
แล้วโดยเฉพาะนะเตียงเขาก็กว้างมากน่านอน โอ้ยกระโดดลงนอนเลยได้ไหม
โอ้โหที่นี่มีอ่างอาบน้ำด้วยปกติแล้วเราก็จะพกผงออนเซ็นแล้วก็ bath bomb มาด้วย
แต่วันนี้เราเอาบาสบอมมา เราแช่กันเลยไหม
และป้าเขาแนะนำว่าที่เนี่ยมีร้านอาหารวิวดีอร่อยด้วยชื่อร้านปลาตะเพียน
อยู่ใกล้มากเลย อยู่ใกล้กับที่พักมาเลยมาเลย
นี่อันนี้เป็น compliment ค่ะ เป็นเมี่ยงคำทีม
มะพร้าวน้ำหอมเย็นนี่คือ
ไม่เอา signature เขาหรอ
ฮะคุณจะเอา signature เขาเหรอไหนเอามาดู
มะพร้าวลูกใช่ไหม กินน้ำมะพร้าววันนี้โนแอลกอฮอล์ วันนี้เราสั่งแกงส้มชะอม
แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้น ว้าว
โอ้ยควันขึ้นเลย
ควันขึ้นขนาดนี้ค่ะ
กินคำเล็กจังเลย
ร้อนร้อน แต่มันหอมหอมกลิ่นเตานะ
นี่ก็คำใหญ่
ร้อนพ่อ
ร้อน
กลมกล่อมมาก รสชาติกลมกล่อมไม่ใช่เผ็ดมากยกเว้นคนไม่กินเผ็ดกินได้
ดีทุกอย่างยกเว้นคนไม่กินเผ็ดดีทุกอย่างคือ
นั่นก็คือ กลมกล่อมมี
คนไม่กินเผ็ดกินได้
เป็นแกงส้มอ่ะ มีเปรี้ยวมีหวานเผ็ดน้อย
นี่ไงนี่ไงเห็นเป็นไอ้นี่ขึ้นมาเขาเป็น glitter
อ๋อเขาใส่เป็น
นี่เขาเป็น glitter
food grade food grade กินได้
เออกิน ที่บ้านมีนะซื้อไว้ละแต่ยังไม่เคยเล่นเลยอะ
อยากเล่นเหรอ
<laughs> อยากเล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปทำที่บ้านให้กินมั้ง ชิมก่อนนะ
ทีละคน
สดชื่น ชื่นใจ
อ่ะคนนี้ยังไงคะ
อันนี้คามิกาเซ่มะพร้าวเผา
อย่างนี้เลยนะ
พอวนแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นอะไร
เป็นริ้ว
รู้อะไรไม่ใช่แหละ
ริ้วน้ำแข็ง เป็นริ้วน้ำแข็ง
ไม่ใช่อ่ะ
เขาแยกเนื้อมาด้วยเห็นเปล่าโอ้โห
กับเนื้อเยอะๆ
น้ำมะพร้าวเผาอ่ะ
แล้วมันจะเป็นยังไง
ก็เป็นมะพร้าวเผาอ่ะ
เข้าใจปะ
ถูกใจสุดต้องนี่เลยเมนู signature ค็อกเทลของเขา คือมันดู creativity สร้างสรรค์มากเลยอะ
อันนี้นะคะสีดานะคะ อันนี้มีให้ใส่เพิ่มเหรอ มันเป็น glitter จริงๆ เห็นปะ
ที่ขาดไม่ได้เลย กุ้งเผาสะเดาน้ำปลาหวาน
อ่ะ เริ่มวิธีกินสะเดาที่ถูกต้อง
พ่อ
เขาต้องยืนเลยเหรอคะ
สาธิต
วิธีกินสะเดาเนี่ยต้องหยิบสะเดามาก่อน
รูดสะเดาก่อนต้องรูดเขาเรียกว่ารูด
เอาอย่างเงี้ยมารูด รูดอย่างงี้
รูดสะเดา
รูด รูด ชอบเยอะก็รูดเยอะ เสร็จแล้วก็หยิบกุ้งมา
แล้วไงต่อ
อ่า
เอาแต่เนื้อต้องใช้มือนะสะเดานะใส่อย่างนี้เครื่องเคียงใส่หน่อย ใส่นี่นิดนึงคนที่ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยเรากินเผ็ดได้นิดหน่อยเราก็ใส่หน่อยนึง
น้ำลายไหลอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำจิ้ม
น้ำเขาเรียกอะไรน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานเนี่ยอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำปลาหวาน แล้วก็ มีความขมของสะเดา มีความหวานของน้ำปลาหวาน มีความเผ็ดของพริก
ดีผ่าน
เมนูแนะนำไข่ตุ๋นหม้อไฟค่ะ
ทำไมอะ
ร้อนป่ะ
ร้อนป่ะล่ะ
ถ้าไม่ร้อนน่าจะต้องอุ่น
ร้อนเนาะ คำใหญ่ไม่ไหวเดี๋ยวท้อง
มันดูไม่ร้อนนั่นน่ะ
ร้อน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 
อืม
แล้วไอใส่เขาอีก
ดูรสชาติเขา นุ่มๆนัวๆหน่อยๆ
อืม
รสชาติกำลังดีนะแต่อันนี้อร่อยกินแล้วแบบชื่นใจดีสำหรับคนที่มากินอะไรแล้วแบบว่าเหมือนว่าหิวอย่างเงี้ยแล้วมากินนะมันชื่นใจมาก
ถือว่าโอเคนะอาหารแบบกินได้คือจริงๆอะตัวเองเป็นคนกินแซ่บอะอันเนี้ยถือว่าแซ่บน้อยเผ็ดน้อยสำหรับก้อย
เราก็ปรุงเอาเอง
แล้วก็เติมได้เติมน้ำจิ้มเติมอะไรแต่ไอ้ทั่วๆไปเนี่ยความนัวเนี่ยมี
ใช่
หมายถึงว่าถ้าใครจะกินเผ็ดมันก็มีเมนูเผ็ดๆให้
อีกอะ อืม ลองมาดูค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามาที่นี่นะให้มาตอนช่วงสัก5 โมงเย็นๆน่ะเพราะว่าเราจะอยู่ริมแม่น้ำปิงไง
เย็นๆ
แล้ววิวจะสวยมากมันเป็นแบบแม่น้ำสวยสวยแล้วเลยประทับใจก็เลยอยากจะพานี่แหละ อยากจะพาลุงเปี๊ยกมาด้วย อยากจะพายังโอมาดูว่า
ครับ ครับ
เรามีความรู้สึกว่ากำแพงเพชรมันเป็นเมืองที่เมืองผ่าน แต่พอมาแล้วเลยแบบอุ้ยประทับใจชอบ
มันต้องตั้งใจมา นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาพักข้างในกำแพงเพชรนะ
เพราะปกติลุงเปี๊ยกจะบอกว่ามันเป็นเมืองผ่านเมืองผ่านเขาแค่แวะไม่มีอะไรหรอกกำแพงเพชรไม่มีอะไร
เลยพักที่อื่นดีกว่า
เลยไปพักที่อื่นดีกว่า แล้วตอนนี้ก็เลยแบบว่าอยากให้มาลองดูที่เนี่ยเคยมาพักแล้วมันติดใจไงก็เลย
ใช่ นั่นไง บอกให้มาก่อนพระอาทิตย์ตก
ไม่ทัน
6 โมง
ไม่ทัน
เดี๋ยวเอาภาพขึ้นเดี๋ยวรีวิวให้ใหม่
เดี๋ยวจะแปะรูปครั้งที่แล้วให้ดูว่าพระอาทิตย์สวยจริงๆริมแม่น้ำสวยจริงๆ
นั่นไง
จ้า
โอเค
เขียนกินไปจ้า
กิน
Good morning กำแพงเพชรครับเมื่อคืนมามองไม่เห็นอะไรเลยวันนี้ตื่นขึ้นมาสดชื่น
ใช่ตอนเช้าอ่ะเขาก็สวยไปอีกแบบนะยิ่งเวลามันมีแดดแบบเนี้ยมันทำให้เห็นว่าที่เนี่ยเหมาะกับถ่ายรูปได้หลายจุดเลย
วิลล่าที่เนี่ยเป็นแบบชั้นเดียวแล้วก็มี2ประเภทนะคือ Pool View กับ Garden View
แล้วเขาก็มีสระว่ายน้ำแบบแช่ด้วยนะซึ่งสระเนี้ยก็อยู่ภายใต้ต้นไม้ร่มมากเลยน่าว่ายมากเลย
เขาไว้แช่ไม่ใช่ว่าย
ที่นี่มีของใช้ครบครันมีทั้งไดร์เป่าผมแล้วก็กาน้ำร้อนพร้อมกาแฟด้วยที่สำคัญของในมินิบาร์นี่กินได้ทุกอย่าง
อาหารเช้าที่เนี่ยเขาจัดให้เราที่ Tree Room Cafe อยู่ข้างหน้ารีสอร์ทนิดเดียวเองแล้ววันนี้เราก็จองอาหารเช้าไว้แล้วด้วย
อุ้ยพอเดินเข้ามาในคาเฟ่เนี่ยมันมีความรู้สึก homey homey นะลุงเนาะ
ใช่แล้วเขาจัดเนี่ยเป็นโต๊ะไม้เป็นอะไรไม้แล้วมีแสงส่องเข้ามามันน่าถ่ายรูปมากนะ
เมนูนะคะ อันนี้พักที่นี่แล้วก็มีเลิกได้เหรอ อันนี้สั่งเพิ่มใช่ปะ
โอ้เลิกได้สั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
อ๋อ
Dirty Latte นี่อันนี้น่ากินมากเลยครับ
เฮ้ยกาแฟเขาน่ากินนะ
คาปูชิโน่น้ำตาลอ้อยเผาเนี่ยเฮ้ยไม่ดื่มนี่
ขน ม
ขนมดูดิ
ขนมเค้กก็ไปดูขนมเค้กได้ขนมเค้กก็เป็นขนมเค้กที่เนี่ยเหมือนแบบเขาทำกันเองอะ
ว้าย เค้กน่ากินจังเลยอ่ะ
เฮ้ยมาดูเมนูสิของกินมันน่ากินหมดเลยหมดไหมเนี่ย พอเปิดมาโซนด้านนอกเนี่ยมันอยู่ริมธารมันน่านั่งสบายมากถ้าอากาศดีๆนะมันนั่งชิวๆนั่งได้ถึงเย็นเนี่ยโอ้โหสบายจริงๆ
วันนี้มันเป็นวันที่ long weekend ทุกคนจะกลับเข้ากรุงเทพ เพราะนั้นก็อาจจะรถติด แต่สิ่งหนึ่งที่มากำแพงและที่มาก็คือไปร้านหมอฟัน <laughs> คือจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วก็คุณหมอเนี่ยมาอยู่ที่นี่ตั้งนานละ ความที่วัยปูนนี้แล้วว่ายังไงก็ต้องทำฟันป่ะ
ก็เลยต้องขับรถมากำแพงเพชรเพื่อมาทำฟัน
จริงๆก็ไม่คิดนะ ตามป้ากล้วยมาก่อน ก็มีความสุขตรงที่ทำกับเพื่อนด้วย แล้วก็ได้มาหาเพื่อนด้วย มันก็ได้ด้วยกันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
ได้เที่ยวด้วย
ได้เที่ยวด้วย ซึ่งบอกแล้วว่ากำแพงเป็นที่เที่ยวที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาเที่ยว แต่พอมารอบที่แล้วที่เขาพามาแล้ว มีความคิดว่ามันไม่ใช่เมืองผ่านนะ มันเป็นเมืองที่น่าจะมาแวะอะ อย่างวันนี้ตื่นสายเลยนอนเต็มที่เลย หลังจากที่ไปผจญภัยมาเยอะ นอนสบายมากที่นอนแบบผ้าปูที่นอนกับผ้าห่มอะ มันลื่นไง เอ้ยชอบจังเลยอะ
มาแล้วอาหารเช้ามีทั้งออมเล็ตแล้วก็ไข่กระทะนะคะ โอ้ยอร่อยมากเลยอะทุกเมนูเลย แล้วนี่อะไรพ่อ
นี่ อ๋อนี่ไงคาปูชิโน่น้ำตาลอ้อยเผาของ signature ของเขา
ใช่หอมมากเลย
อันนี้มันเป็นน้ำตาลที่ทำอันนี้มันหวานนะ น่าจะหวาน
หมายถึงว่า
แล้วทำด้วยน้ำตาลอ้อย แล้วมีให้ชามากิน
ทำไมอ่ะ
ขี่ม้ากลับ
ขี่มากลับบ้านแล้ว ปิดแล้วนะคะสำหรับคลิปที่เราไป กำแพงเพชรมา อยากจะบอกว่ากำแพงเพชรเป็นเมืองที่เวียนหัวไหม <laughs> ยังไงแล้วเนี่ย
อ้าว
มาจะมาแป๊บเดียว
เอาปิดคนเดียวแล้วกัน
เป็นเมือง คือมันไม่ใช่เมืองผ่านอีกต่อไปในความรู้สึกอ่ะ เคยอย่างลุงอ่ะเขาบอกว่ากำแพงเพชรเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีอะไร ส่วนมากเขาก็จะแวะกินข้าวแล้วก็จะเลยไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ รอบนี้ก็เลยมาดูว่ามีอะไรบ้างที่กำแพงเพชร ก็ไม่ได้ดูอะไรอยู่ดีแหละ แต่ไปติดใจที่พักไง เพราะว่าเราไปพักที่ลาคาน่า บูติกรีสอร์ทนะคะ อยู่ที่กำแพงเพชร แล้วก็ ร้านอาหารที่เราไปก็ชื่อร้านปลา ตะเพียนที่นู่นนะ ที่กำแพงเพชรนะไม่ใช่ที่นี่นะเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มีที่พักใหม่ๆ เราก็จะมาบอกกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ขี่ม้ากลับเร็ว
เย้เย้เย้
ราคาที่พักของที่เนี่ยก็ราคา 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับแล้วพร้อมอาหารเช้า
ถ้าอยากติดต่อนะคะก็เข้าไปใน Facebook Fanpage Lakana Boutique Villa ค่ะ
กินข้าวก็ยังต้อง มีหมูได้นะคะเขามีแปะทองด้วยอ่ะ
เขาคงแปะกันเอง แต่เขาเข้าใจทำตัวเทียนนะเนี่ยดูดิ